ศูนย์เล็งนะครับก็เป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่สำคัญมากสำหรับการยิงธนู เพราะว่าในการแข่งขันยิงธนูนะครับ เราวัดกันที่ความแม่นยำเพราะฉะนั้น ศูนย์เล็งเนี่ยจึงเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากนะครับ วันนี้เดี๋ยวลองมาดูที่ตัวนี้กันนะครับ ตัวศูนย์เล็งของ Cartel รุ่น K Sight นะครับเป็นศูนย์เล็ง ราคาย่อมเยานะครับสำหรับมือใหม่ที่เริ่มต้นยิง เดี๋ยวลองมาดูวิธีการใช้งานของศูนย์รุ่นนี้กันครับ คราวนี้ในการปรับศูนย์เล็งนะครับ ก่อนที่เราจะปรับศูนย์ได้เนี่ย ก่อนที่เราจะรู้ว่าเราต้องปรับไปทางไหนนะครับ เราต้องลองยิงกันก่อน ลองยิงดูก่อนนะครับ ว่าลูกธนูเนี่ยไปอยู่ทางไหนของเป้านะครับ ถ้าสมมุติสมมุตินะครับ เรายิงแล้วลูกธนูขึ้นสูงหมดเลย อยู่สูงเหนือเป้านะครับ แล้วเราปรับศูนย์เนี่ยจะต้องเลื่อนศูนย์ขึ้นนะครับ เลื่อนขึ้น ถ้ายิงแล้วลูกมันลงต่ำหมดเลยนะครับ จะต้องเลื่อนศูนย์ลง ซ้ายขวาก็เหมือนกันนะครับ ถ้ายิงแล้วลูกมันอยู่ซ้ายของเป้านะครับ ต้องเลื่อนศูนย์ไปทางซ้าย ยิงแล้วลูกออกขวา ต้องเลื่อนศูนย์ไปทางขวา หลักการปรับง่ายๆก็คือว่าพอเรายิงไปนะครับ ลูกธนูอยู่ทางไหน ให้เราปรับศูนย์ไปทางนั้นนะครับ ปรับศูนย์ไปหาลูกธนูครับ ศูนย์เล็ง K-Sight รุ่นนี้นะครับ สามารถปรับได้ละเอียดในทั้งแนวขึ้นลง แล้วก็ซ้ายขวานะครับ โดยถ้าเราสมมุติจะปรับขึ้นลงนะครับ มันจะคลายน็อตสองตัวนะครับ ด้านนี้กับตัวนี้ พอคลายน็อตแล้วนะครับ ถ้าสมมติเราอยากปรับเยอะ ปรับเยอะๆเลยนะครับ เราบีบตรงนี้เนี่ย เราจะสามารถเลื่อนแท่นหน้าตรงนี้ได้ อ่า เลื่อนขึ้นลงได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติอยากปรับนิดเดียว ปรับให้ละเอียดนะครับ เราจะหมุนที่ตรงนี้ ถ้าเราหมุนตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ตัวแท่นศูนย์เนี่ยนะครับ มันก็จะเลื่อนขึ้นลงตามเกลียวตรงนี้ อ่า พอปรับเสร็จแล้วนะครับ ก็ล็อกให้แน่น ทั้งสองตัวนะครับ สำหรับการปรับซ้ายขวานะครับ ถ้าเราต้องการปรับเยอะๆนะครับ ให้เราคลายน็อตตรงนี้ เพราะตัวก้านศูนย์ตรงนี้เราจะหมุนได้นะครับ เราก็หมุนทั้งอันเลย ให้มันขยับไปซ้ายขวาตามเกลียวของมันนะครับ แต่ถ้าเราจะปรับนิดเดียวจะปรับละเอียด ให้เราหมุนที่ตรงนี้นะครับ คลายน็อตตรงนี้ แล้วหมุนที่อันนี้นะครับ แต่เราต้องล็อกตัวนี้ให้แน่นก่อน อ่า ล็อกตัวนี้ให้แน่นนะครับ แล้วหมุนที่ตรงนี้ มันจะเลื่อนขยับซ้ายขวาทีละนิดนะครับ ขึ้นอยู่กับการขยับของเราตรงนี้ พอปรับเสร็จก็ล็อกให้แน่นนะครับ สิ่งที่ต้องระวังเลยนะครับสำหรับศูนย์รุ่นนี้ก็คือว่าเวลาเรายิงไปนะครับ ด้วยแรงสั่นสะเทือนของลูกธนูเนี่ย มันจะทำให้ตัวน็อตพวกนี้เนี่ยคลายออกมาได้นะครับ ถ้าเราได้ยินเสียงก็ก็แก๊กๆพยายามเช็คน็อตนะครับ แล้วขันให้แน่น เพราะว่าถ้าน็อตมันคลายไปเรื่อยแล้วกระเด็นหลุดออกไปเนี่ย มันก็จะเป็นปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นพยายามเช็คให้แน่นตลอดเวลาน็อตทุกตัวนะครับ โอเค อย่างที่ได้บอกไปนะครับ ว่าศูนย์เล็งเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากนะครับ ถ้าเราอยากมองหานะครับศูนย์เล็งสักอันนึงมาใส่กับคันธนูของเรานะครับ ถ้าเป็นศูนย์เล็งเริ่มต้นเนี่ยผมก็แนะนำเลยคือ K-Sight ตัวนี้นะครับ เป็นศูนย์เล็งที่ดีเลยล่ะ เราสามารถใช้งานได้นานนะครับ ทนแล้วก็ใช้งานง่าย ปรับขึ้นลงสูงต่ำได้หมดนะครับ อ่ะ K-Sight ตัวนี้เลยครับ